ที่เห็นอยู่นี้คือเลียมโดแมน ปราการหลังจอมเก๋าวัย 36 กะรัตผู้ค้าแข่งกับแทมเวิร์ด FC ทีมนอกลีก ที่ปัจจุบันโลดแล่นอยู่ดิวิชั่น 6 ฟุตบอลอังกฤษครับ เรื่องของเรื่องคือหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาชื่อของโดแมนกลายเป็นกระแสถูกพูดถึงในโซเชียลไม่น้อย โดยรูปร่างสรีระที่สูงถึง 188 เซน หนักราว 260 ปอนด์ดูโดดเด่นสุดในสนาม หรือจะผลงานส่วนตัวที่เอาเรื่องจัดๆจนกลายเป็นกำลังหลักคนสำคัญของทีมช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับเลียมโดแมน ประวัติคร่าวๆ หมอนี่คลุกคลีกับฟุตบอลลีกล่างมายาวนานหลายปี โดยสโมสรส่วนใหญ่ที่สังกัดมักวนเวียนอยู่นอกลีก โดแมนเริ่มต้นกับนอตแฮมตันทาวน์ในบ้านเกิด ชีพจรลงเท้าไปหลายต่อหลายสโมสร กระทั่งช่วงพีคๆเคยขึ้นไปค้าแข้งถึงลีกวันครับ ที่น่าสนใจคือโดแมนไม่ได้เพิ่งมาเจ้าเนื้อตอนอายุเยอะนะ แต่แกเป็นคนร่างใหญ่หุ่นหมีมาแต่ไหนแต่ไรละ อีกอย่างนอกจากฟุตบอลแล้วเลียมโดแมนก็เหมือนนักเตะนอกลีกอีกหลายคน ที่ไม่ได้เอาดีทางลูกหนังเพียงอย่างเดียว เพราะชีวิตอีกด้านหมอนี่ยังเป็นชาวประมงและนักกีฬาคริกเก็ตด้วย ตัดภาพมาช่วงบั้นปลายอาชีพ เลียมโดแมนเลือกลงหลักปักฐานกับแทมเวิร์ด FC สโมสรท้องถิ่นที่ปัจจุบันกำลังทำผลงานได้ร้อนแรงใน National League North ลีกฟุตบอลระดับกึ่งอาชีพ ประเด็นคือเห็นหุ่นแบบนี้ อายุก็เยอะแถมยังเล่นเป็นกองหลัง หากแต่เลียมโดแมนร้ายกาจไม่เบาเลยครับกางผลงานกันชัดๆฤดูกาล 2023 ถึง 2024 National League North แข่งกันมา 42 นัด โดแมนลงสนามให้ทีม 25 เกม ยิงได้ 2 ประตูจ่ายอีก 2 แอสซิสต์ ช่วยทีมเก็บคลีนชีต 12 แมตช์ แถมเสียประตูน้อยสุดในลีกแค่ 23 ลูก เท่านั้นไม่พอแทมเวิร์ด FC ยังขึ้นแท่นจ่าฝูงโซนภาคเหนือ ทำคะแนนห่างอันดับ 2 ถึง 13 แต้ม แม้จะยังเหลือเกมให้เล่นอีกหลายนัด แต่ด้วยช่องว่างบนตารางคะแนน บวกกับทีมแชมป์ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นอัตโนมัติ เส้นทางขึ้นดิวิชั่น 5 ของเทมเวิร์ดจึงดูสดใสมากๆ ตัดกลับมาที่เลียมโดแมน โดยรูปร่างและอายุ หลายคนอาจสงสัยพี่แกยังเล่นไหวหรอ ยิ่งเป็นเซนเตอร์ต้องคอยวิ่งไล่ คอยบีบกองหน้าคู่แข่งตลอดทั้งเกมแบบนั้น ประเด็นคือเมื่อย้อนดูประวัติลงสนามฤดูกาลนี้โดแมนยืนครบ 90 นาทีไปถึง 20 เกมครับ เห็นอย่างนี้ร่างกายแกแข็งแรงโคตรฟิตเลยนะ อีกอย่างจะให้แข่งความเร็วคงยาก แต่ถ้าดูไฮไลท์บวกคอมเมนต์แฟนบอลสโมสร หลายคนแสดงความเห็นไปในทำนองเดียวกัน ว่าโดแมนเป็นนักเตะประเภททางบอลดีอ่านเกมขาด และอาศัยการยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม แต่ละเกมหมอนี่ดักบอลคู่แข่ง คอยซ้อนเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากๆ ที่สำคัญเจ้าตัวมักยืนถูกที่ถูกเวลาเสมอ ยืนยันด้วยรางวัล Man of the Match ที่โดแมนคว้ามาได้ 2 ครั้งเมื่อปลายปีก่อน ถึงตรงนี้มีเรื่องเล่าของเลียมโดแมน ในเกมระหว่างแทมเวิร์ดเปิดบ้านพบแบ็กลี่ แมตช์วันนั้นแฟนทีมเยือนพากันหัวเราะสบประมาท เมื่อเห็นโดแมนลงมาวอร์มร่างกายก่อนเริ่มเกมทว่าแข่งจริงเซนเตอร์หุ่นหมี เป็นคนโหม่งประตูชัยให้แทมเวิร์ดเอาชนะแบ็กลี่ 1-0 นาที 90+3 ทำเอากองเชียร์คู่แข่งที่ห้าวกันมาทั้งเกมเงียบกริบกันทั้งสนาม ผมแสดงให้เห็นแล้วว่ายังทำหน้าที่ได้ดีและสามารถลงเล่นได้ทุกสัปดาห์ ผมรู้ว่านี่เป็นช่วงบั้นปลายอาชีพ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังอยากเล่นต่อไปให้นานที่สุดนะ ครั้งหนึ่งเลียมโดแมนกล่าวถึง passion ที่เขายังมีให้ฟุตบอลอย่างเต็มเปี่ยมครับ